ฮอนด้าปรับแผนธุรกิจเลิกการผลิตรถยนต์โรงงานโรจนะเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการดำเนินการผลิตรถยนต์สำเร็จรูปรวมถึงเร่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่ xEV ขณะที่ปีนี้ครบดีลผลิต อี วี เก้าหมื่น คัน สมาคม อี วี หวั่นเกิดโอเวอร์ซัพพลาย บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ประกาศปรับแผนการดำเนินธุรกิจในไทย โดยเรียกว่าการปฏิรูปฟังก์ชันสายการผลิตรถยนต์ของไทย ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการดำเนินการผลิตรถยนต์สำเร็จรูป รวมถึงเร่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่ xEV หรือการนำพลังงานไฟฟ้าเข้ามาใช้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม อี เอช อี วี Series ซึ่งเป็นระบบ Full Hybrid ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Honda ที่มีสัดส่วนยอดขายเติบโตอย่างมาก โดยผลประกอบการปี หกหก รถในกลุ่มนี้มีสัดส่วนการขาย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ปี หกเจ็ด นี้ Honda ตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนขึ้นอย่างก้าวกระโดดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเพื่อความคล่องตัวในการดำเนินงาน บริษัทพร้อมปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตแบบศูนย์รวม โดยจะปฏิรูปแต่ละโรงงานเพื่อยกระดับโครงสร้างประกอบด้วย โรงงานปราจีนบุรีจะพัฒนาให้เป็นฐานการผลิตและส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปหรือ ซี บี ยู ที่สมบูรณ์แบบ โดยการใช้ประโยชน์จากสายการผลิตที่ผสมผสานเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและมีความสามารถในการรองรับธุรกิจ โรงงานอยุธยาจะหยุดการผลิตรถยนต์และหันมาพัฒนาเป็นฐานการผลิตและส่งออกชิ้นส่วน โดยใช้ประโยชน์จากการทำงานร่วมกันของเทคโนโลยีการผลิตและห่วงโซ่อุปทานที่พัฒนาและสั่งสมมาเป็นเวลาหลายปีสำหรับการปรับเปลี่ยนแผนการผลิตครั้งนี้ถูกจับตาพอสมควร เพราะเกิดขึ้นช่วงที่ตลาดรถยนต์ไทยหดตัวต่อเนื่อง จากการเข้ามาตีตลาดของ อี วี จีน รวมถึงการประกาศหยุดการผลิตรถยนต์ของแบรนด์ญี่ปุ่น สอง แบรนด์ อย่าง ซูบารุ ซึ่งจะมีผลปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และ ซูซูกิ ซึ่งจะมีผลในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่ช่วง ห้า เดือนแรกตั้งแต่มกราคมจนถึงพฤษภาคมพบว่า Honda มียอดขายรวม สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน ลดลงจากช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีหากเทียบกับหลายแบรนด์หรือตลาดรวมที่ติดลบ ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่ Honda จะรวมการผลิตไว้ในแห่งเดียวกันเพื่อบริหารต้นทุนในภาวะที่ตลาดรถยนต์หดตัว อีกทั้งปราจีนบุรีเป็นโรงงานที่มีเทคโนโลยีสูงและยังมีศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี และสนามทดสอบในย่านเดียวกันทำให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น นายสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทกล่าวว่าที่ผ่านมาทุกแบรนด์ก็เป็นเหมือนกันทั้งจีนสหรัฐที่ยอดขายมีขึ้นมีลงตามเศรษฐกิจโลก จากเคยขายได้ สิบเจ็ด ล้านคัน เหลือ เก้า ล้านคันก็มีมาแล้ว จึงเชื่อว่า ฮอนด้า ไม่ถอยง่ายๆ ซึ่งการทำธุรกิจปัจจุบันของทุกอุตสาหกรรม จะมีการปรับโครงสร้างทั้งภายในและภายนอกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ด้านนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส อธิบดีกรมสรรพสามิตกล่าวว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นปีแรกที่ค่ายรถ อี วี ที่เซ็นสัญญาจะเริ่มเปิดโรงงานเพื่อผลิตชดเชย ซึ่งคาดว่าจะมียอดการผลิตรถ อี วี ในประเทศปีนี้ แปดถึงเก้า หมื่นคัน และจะเริ่มเป็นปีแรกที่ไทยสามารถส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศได้ และเป็นการสะท้อนการเป็นฐานผลิตรถยนต์ของไทย เช่นเดียวกับที่เคยเป็นฐานการผลิตรถยนต์สันดาปขณะที่นายกฤษดาอุตโมท นายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยหรือ อี วี เอ ที กล่าวว่า หากผู้ผลิตผลิตได้ตามเป้า แต่หากสถานการณ์เศรษฐกิจไม่ดีขึ้น จะเกิด โอเวอร์ซัพพลาย จากสต็อกที่มีอยู่แล้วหรือไม่ และเมื่อรวมสต็อกเดิมกับที่ต้องผลิตใหม่ตามที่ตกลงก็จะยิ่งทำให้สต็อกสูงมากกว่าปกติ ทางนี้การผลิตดังกล่าวเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าระยะแรกหรือ อี วี สามจุดศูนย์ ตามมาด้วยมาตรการ อี วี สามจุดห้า ซึ่งกรมสรรพสามิตลดอัตราภาษีของรถ อี วี จาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งรัฐบาลจ่ายเงินอุดหนุนให้ค่ายรถที่เซ็นสัญญาเข้าร่วมโครงการสูงสุดคันละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องผลิต อี วี ในประเทศตามจำนวนรถที่นำเข้ามาในปี หกห้า และ หกหก ซึ่งจะต้องผลิตภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในอัตรา หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ขณะที่ค่ายรถยนต์ที่เซ็นสัญญาเข้าร่วมมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ เป็นจำนวน ยี่สิบสาม บริษัท ซึ่งมีการนำเข้ารถ อี วี มากกว่า หนึ่งแสน คัน โดยนายกฤษดาอุตโมทแนะนำภาครัฐให้ฟื้นกำลังซื้อคนไทย โดยกล่าวว่ากำลังซื้อของเราลดลงเกิดจากอะไร ใช่การเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐที่ช้าหรือไม่ เพราะเป็นเงินระดับแสนล้านบาทที่ไม่ลงมาอัดฉีดในระบบ อาจทำให้เกิดปัญหานี้ได้ ดังนั้นเม็ดเงินจะเป็นตัวเคลื่อนเศรษฐกิจช้าลงได้ จึงอาจต้องรอดูอีกสักระยะ ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.ติดตามสถานการณ์มองว่าสัญญาณช่วงครึ่งปีหลังจะปรับตัวขึ้นโดย จี ดี พี จะโตที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และปีหน้าจะโต สามเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์